เนี่ยก็มีประโยชน์มากเลยดิ
นี่ไม่รู้เราหยิบไปแล้ว
เนี่ย
engineer
มีสี่จุดเนี่ยมีสี่จุดเราต้องแบ่งคุมทีละจุดไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูวิ่งไปเลย
เอาเลยนี่ engineer meta เลยแบบนี้
เดี๋ยวไป station 1ฮะ
กูไป station 3แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวคอมาใครมันตาม
แล้วมันยึดยังไงวะ
ปิงปิงไอ้เหี้ยปวดมาก
Yo bro มันยึดยังไงอ่ะ
ยิงไม่ได้ว่าไอ้เหี้ยมันไม่
ยืม
มันยึดอยู่แล้วมันยึดอยู่แล้วมัน
ทะลุอ่ะ
ตอนนี้มันยึดอยู่แล้ว
ยึดอยู่แล้วมันยึดอยู่แล้ว
โอเค
เราต้องคุ้มกันไว้เราต้องคุ้มกันเพื่อไม่ให้มันไปยึดของเขาได้
โอเค
ไอ้ไอ้ Charger Charger ขึ้นมา Charger ขึ้นมา
โอ้ไปนะเดี๋ยวกูขอไปช่วยเดียไปนะกูโดดลงไปได้ไหมเดี๋ยวกูตายถ้าโดดลง
เดี๋ยว Charger อยู่กู Charger อยู่กูเออ
โดดลงไปไม่เป็นไรโดดลงไปไม่เป็นไรมันเป็นน้ำแข็ง
โอเค
ข้างหลัง
โอเคไปนะไปนะไปนะ
ข้างหลังมี Charger ตรงหลังตู้อะ ตัวหนึ่งอะฆ่ามันก่อนเดี๋ยวมันยึดกู
เล่นยังไงวะเนี่ยโหมดนี้
กันฐานไปเรื่อยๆอะ
ต้องการฐานต้องการฐาน
station 2โดน
โอ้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 
โบโบ station 2
โอ้ย ไปนะ station 2เดี๋ยวบินไป โอ้บินไปไม่ไกลเลย
เฮล เฮลมี
เอ้าอะไรอ่ะมี item shop ด้วยเหรอ
เฮ้ยรอดว่ะรอด ทีม shop ก็คือมันเป็น skill เว้ยเป็น skill passive ถ้าเกิดใครซื้อ skill นั้นน่ะมันสามารถเพิ่มแบบอย่างเช่นแบบว่า มันมี skill ชุบเว้ย skill ชุบมันคือถ้าเกิดมีเพื่อนเราล้มอ่ะมันสามารถชุบเพื่อนได้ด้วย คือมันคือทุก skill คือมันใช้กับเพื่อนทั้งทีมอ่ะทั้งทีมสามารถได้ skill ได้
คือมึงตายเกือบหมดอะแล้วก็
ต้องแบ่ง
Refill everyone ammo up to 100%
ชุบ ก็คือมึงถ้าเกิดมีอันเนี้ยคือก็ดี
ใช่มันแบบ
Overcharge คืออะไร
shop ถ้าเกิดเพื่อนเราเลือดน้อยอะไรเงี้ยเพื่อนเลือดน้อยก็แบบสามารถชุบเพื่อนเอ้ยเพื่อนเออมีเพื่อนเลือดเพื่อนได้ แล้วก็ไอ้ revive แบบ revive เอาไว้แบบว่าไอ้ชุบเพื่อนชุบทั้งทีมอ่ะเออทั้งทีมคือแบบได้ buff หมดเลย
แล้วที่อัปเกรดทั่วไปอยู่ไหนอะ
แล้วกูควรซื้ออะไรในตอนนี้
ตรงบ้านหลักตรงบ้านหลัก
อ๋อ
ควรซื้ออะไรในตอนนี้
นี่กูเก็บซื้อ revive เผื่อคนล้มเผื่อมีคนล้ม
เก็บเงินซื้อป้อมปืนอยู่อะ
อะไรอ่ะ Vortex Impact หรือ Mini SMG
กูเอาธงแล้วกันนะ ซื้อธงไป
คืออะไรอ่ะ
ถ้าเป็นยึดคืนป่ะ แบบกันไว้สักชั่วคราวอะไรอย่างงี้
โอ้โอ้
สอง
คือพวกเราเป็นฝั่งไหนพวกเราเป็นฝั่งนู้นแล้วพวกเราเป็นฝั่งดัมมี่ดัมมี่ใช่ไหม
ดอมมี่ดอมมี่
เอาฝั่งน้ำมี่ของน้ำมี่
ผมไป station 5หมดเลยอะ ครึ่งหนึ่งอะ
อัปเกรดของต้องจับตรงกลางนี่เหรอ
ไม่ ไม่จ่า
ก็ไปหาจ่าหมดเลย
What the hell
เอ้าหมดมาอัปเกรดของได้ไหมทุกคน
จ่าโดนดูดแล้วจ่าระเบิดจ่า
อุ้ย
อ้าวโห
งั้นเดี๋ยวเราไป station 2
ไอ้สอง wave ไอ้สอง wave นี่คือเราอีกสอง wave เราสามารถกลับมายึดใหม่ได้
เอ้าเราหลุด
อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซีซีมึง
perk กูอ่ะ
โอ้
หลุดแล้ว save หมดเลย
โอเค เกมดีไว้เฮีย
มันแบบมัน save เป็นจุดจบเลย
มันเข้าข้างล่างได้ด้วยอ่ะ
กูไม่โม้เลยเกมดีมาก
กูซื้อ revive นะเผื่อแบบเผื่อทั้งทีมล้มจะได้ซื้อได้
คือแบบมึงกลับมาแล้วมึงยืนที่เดิมไอ้เหี้ย
กูไม่รู้
perk กูทำไงมันคืออะไรล็อกอ่ะเลย
ไอ้มันถูกยึดเรียบร้อยแล้วเว้ยไอ้นั่นอ่ะคือมันจะกลายเป็นฐานของมันเรียบร้อยแล้วมันอีกภายในอีกสอง wave ถ้าเกิดครบสอง wave คือเราสามารถไปยึดฐานคืนได้
อันนี้กูยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันยึดแล้วมันจะ monster มันจะมอนจะเยอะขึ้นหรือเปล่า น่าจะเยอะขึ้นนะ อาร์ตกูขอ2 0.2ได้ไหมอ่ะกูขาด2 0.2กับเพื่อน
ได้เลยเหมือนมึงรู้ไอ้ที่ตังกูมี0.8
เฮ้ยกูต้องไปเอาเกียรของ
ขอ0.2ด้วยเพื่อน
กูให้ไปละ
กูต้องการระเบิด ได้ละ skip เลยก็ได้ถ้าเกิดอันนี้ เตี้ยฮัลโหล
เฮ้ยเอากูไม่ทันเอาเกียรของเลยรีบ
มาแล้วมาแล้วเรากำลังวิ่งกลับบ้านแบบเขต
แต่ว่าเริ่มเว็บแล้วนะ
เออช่างมันเถอะ
โอ๊ตมาเดี๋ยวเราไป station 2อุ้ย template template template
วางป้อมปืนทิ้งไว้ไอ้ station หนึ่งอะ
ไม่ใช่นะเฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเลยอาร์ตกลับบ้านเลย
station หนึ่งโดน station หนึ่งโดน
ถ้าเกิดเราอยู่ตรงกลางนานเกินไปแล้วแบบมันไม่มามันจะไปโซนอื่นเลยจำได้
station 3อยู่ได้ไหม รู้สึกป้อมปืนน่าโกงนะ station 3 อ่ะ
โดน template ยิงหลังไอ้เหี้ยโคตรเจ็บ
เพื่อ
อุ้ย
เอลลี่ help
เว้ยเว้ยแมน
อันหนึ่ง substation กันไว้ให้อยู่อุ้ย
โบเริ่มเหลือ30
<laughs> เลือด30ไอ้เหี้ยคุย
อ๋อโอเค
กูขาดห้าใครก็ได้ขอตังค์ห้าหน่อยกูจะเอาเก็บป้อมปืนกู
ได้ได้เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้ กูมี7พอดี ได้ละ
มันช็อปมันซื้อได้แค่อันเดียวนี่หว่า
ทำไม OBS มันอัดไมค์แบบไมค์หมดทุกอย่างเลยอะคือเสียงพัดลมมันยังเข้าอ่ะ <laughs> เสียงพัดลมมันยังเข้าอ่ะ
พัดลมมันก็
How to make TV อ๋อกูบอก
ไอ้มึงคิดว่าโหมดนี้กูเอาป้อมปืนแบบวางได้สองอันแต่มันชั่วคราวหรือว่าเอาป้อมปืนยิงบอสดี
ต้องปืนยิงบอสก็ได้นะ
มัน มือนีบอกก็ได้เพราะมันแบบมันเป็นเหมือนเดิมแต่เรามีหน้าที่เพิ่มขึ้น
อาร์ตอาร์ตอาร์ต ไม่ต้องวางตรงนี้ก็ได้มั้ง
บอสวางป้อมปืนยิงตัวเอง
เออ
ก็วางมาตรงนี้แหละมัน
เอง
พอตรงนี้ได้ว่าลืม โอ้ยเหี้ยอาร์ตแบบนี้ฟาร์มดีชิบหายเลย
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มองไม่เห็นช่วยกูด้วยหมอ
กูโดนหุ่นยนต์ยิงจะตายนะ
อาร์ตผม หมอ
มาเดี๋
เอื้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยวไปช่วยสเตฟานเอง
กูโดนหุ่นยนต์ไอสัตว์เอ้ย
ว้าวกูตายเลย
station นี้ปลอดภัยแล้ว จ้า
station กูปลอดภัยแต่มันมีหุ่นยนต์เหลือตัวหนึ่ง
ขอบคุณครับ
แล้วมันเรียกปลอดภัยไหมน่ะ
ไม่ปลอดภัย
ไม่มัน
ไม่เรียกว่าปลอดภัย
ไม่มายืดอะไอ้เหี้ย
มันมายิงคนกันเฉยๆมั้ง
เอามึงฟื้นแล้วบอส
กู bug ไอ้เหี้ยกู bug หน้าจอเทา
มึงอยู่ใน smoke
What the fuck
โอเคหุ่นยนต์มันตายแล้ว
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
กำลังไปชั้นห้าใช่ไหมเดี๋ยวเราไปด้วย
หุ่นยนต์หน่อยเหี้ยหุ่นยนต์เวนนี่แม่งยิงกูจากทางโล่ง
อ๋อโอเคได้แล้ว
ไม่ยังยืนไม่เสร็จเลย
อ้าว
ไม่
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปด้วย
เอา
เดี๋ยวเฮ้ยไปอ้าวกูบินโอ้โหกูบินไปไกลเลย
มันต้องรอมันต้องอยู่ในเว็บก่อนดีกว่ากูเพิ่งรู้ด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาละเรามากับอารีละ
มึง save ตรงนี้เลย
เอ้าทำไมที่เติมกระสุนเราหายอ่ะ
ไป กระสุนมัน bug หรือเปล่ามันกด double เลย
กูอยากมา อยู่กับกูเนี่ย
เพราะไม่มึงมันหายเพราะมึงออกเกมเข้าใหม่ไงมันเลยบั๊กเว้ยมันหาย
อ้าว
มันมีวิธีกลับมาอยู่มั้งน่าจะต้องทำสักอย่าง reset มั้งลองดู
จะค่อยก็ได้ อันนี้เสร็จ
reset ดู reset มันแค่ตายเนี่ยนี่ให้กู
ยาตุ๋ยกู
อ่ะได้ยัง
ไม่ได้วะ
งั้นก็ bug จริง ammo หมดแล้วเหรอเป็นหนึ่งนะเยอะ
ไม่เป็นไร กูยัดได้อยู่
<laughs> นี่มึง เอ้ยเมื่อกี้มึงทำอะไรมันอยู่ๆอันนี้มันก็เอ้ย
มา กำลังยึดอยู่
งั้นแอลลี่มาคุมกับกูมา
โอ้ my god
เอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย
มีคนตายต่อหน้าต่อตากูเลย
กัดเลยเยี่ยกู วางระเบิดครบตีกูขอโทษ
เพื่อนเออ
ไม่เป็นไร
มันยืนข้างล่างอยู่
กูโดนที่ขั้ว
มันยืนข้างล่างอยู่มันยืนข้างล่างอยู่
มันกำลังมาที่กูมันกำลังมาที่กูเดี๋ยวกูยึดกูน่าจะยิงไว้ได้ทันอยู่
เฮ้ย
อ่า station 3ตาย2ครับ
ดู ทำไมดี
โอเคได้แล้ว มาเดี๋ยวซื้อให้ขอยิงก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ้าว เวน
ป้อมปืนกูพัง
ไม่เป็นไร เจ๊กูวางระเบิดไปครบทีแม่งกูระเบิดสองคนเลยอะ
สไนสองตัว
station 3กำลังระเบิดเอ้า
ไอ้เหี้ยโลกวีน
โอเค
พ่อมึงมันกูยิงด้านขวามันหันขวากูยิงด้านซ้ายมันหันซ้ายไอ้สัตว์โลกกัน100%
ข่วยเลยมึงไงเฮีย เอซีมึงเอามึงรีโมทก่อนเลย โทษดีกูลืมวางไม่ครบว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาโล่มาวางไว้แล้วมึงอยู่กับกูแถวนี้มากูว่าเราปลอดภัยว่ะ
เออ เราแคมป์โหดเราแคมป์โหด
ไอ้เหี้ยมึงเอาตังค์ไปซื้อโล่ไว้15 บาท
ได้เลยกู11 บาท
เอามึงวางกูมึงวางมึงวางฝั่งมึงวางฝั่งซ้ายไม่ก็กูวางฝั่งซ้ายฝั่งขวาอันนึง
ที่ข้างล่างที่ อ้าว
เราปลอดภัยแล้วเว้ย
เยี่ยมยอดเลยว่ะ กูไปซื้อของก่อน มา
นี่โคตรเจ๋งอ่ะ
มึงซื้อเสื้ออะไรอ่ะซื้อชุดก่อนไม่มีถ้าเกิดมีจะซื้อ
มาถึง
อาร์ตถ้าตายไปแล้วมันกดใช้
นี่
perk ได้ไหม
ไอ้กูใช้ perk ได้เพราะกูตอนที่กูกดตอนที่พวกมึงตอนที่ไอ้อัลลี่ไอ้
โล่ใช่ปะสิ
ที่ทุกคนกลับมาฟื้นอ่ะเพราะกูกด
อืม อันลี่ไม่5 บาทปะ
เว้ยกด skill revive
อาร์ต กู
20 บาทกูมี10 บาท
ไออาร์ต อาร์ตฮัลโหล
อะไร
อยากได้5 บาท
คือถ้าเกิดมีธงถ้าเกิดมันยึดถ้าบอทมันมาตรงธงอ่ะแล้วมันยึดอยู่อะบอกกูนะเว้ยกูของกูมันเอาธงไงถ้าเกิดมันมีบอทอยู่ในพื้นที่ธงกูกดปุ๊บบอทตายหมดเลยเว้ย
โอเคได้
แอลลี่แอลลี่ตาบาแอลลี่
ได้เลยได้เลย วางตรงไหนอะ
นี่นี่นี่
เอามันใช้สลิงได้เลยเนี่ย
วางตรงไหนวางตรงไหน
ไม่ได้
เดี๋ยวเราวาง
ไอ้กูก็เดินไปตั้งนานไอ้เหี้ย
ฝั่งขวาก็ได้ นี่
โอ้ยยอดเลยแต่กูไม่ได้เอามา
ไม่เป็นไรเราอัพแล้ว
ไม่เป็นไรพี่โบ
เอ้ยเดี๋ยวกูขอย้ายที่ก่อน
เฮ้ยใครมีเงินไหมขอ0.4
เอ้ยเดี๋ยวเราโอนเองเดี๋ยวเราโอนเอง
เฮ้ยเริ่มเว็บแล้วเริ่มเว็บแล้ว
ตัวอะไรมาเกิดตรงข้างล่างเนี่ย
ตีดู
โอนไปแล้วโอนไปแล้วโอนไปแล้ว
โอนเสร็จยัง ไอ้เหี้ยมันจะไปอยู่เลขอะไรของมันวะ
บอสเจอกูเจอของกูไอ้บอส
อะไร
เจะมา
บอสอยู่ตรงกู
เจอฝั่งกู
ระเบิด
เจอฝั่งกูฝั่งกู
ไอ้เหี้ยลูกซองกระสุนหมด
หันไปยิงบอส
เอา RPG ไปแดกแล้วกัน
ไปเดี๋ยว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 โอ้ย
เฮ้ย
แอลลี่
ตาย
อุ้ย damage เยอะจัง มาเดี๋ยวกูยิงไอ้ตัวฟูซีเลอร์อะไรเนี่ย เอากูตายเลยระเบิดแปะหน้ากู มันใกล้ตายมันใกล้ตายแล้ว เดี๋ยวกูขอยิงให้มันตายเลย
ตรงไหนโดนอ่ะ
โอ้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 
ฝั่งกูฝั่งกู เพราะไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ได้ละได้ละ
โอเค
เฮ้ยอูซี่แรงจังอ่ะอูซี่แรงมากเลย
สวย
มันซื้อ perk ซ้ำได้ไหมเลย ไม่หมายถึงมันซื้อ
ไม่ได้ไม่ได้
perk อื่นได้ไหม
แต่ไม่เอ้ยได้อยู่เพราะว่าเป็นหนึ่งหนึ่งเอ็กอะไรไม่รู้เอ้ยไม่ได้นี่มีหนึ่ง
ไม่ได้มันซื้อได้แค่อันเดียว
ซื้ออื่นได้ปะซื้ออื่นไม่ได้เฮียซื้อได้อันเดียวด้วย เอา ammo เยอะขึ้นเลยกูกดให้ทุกคนมี ammo 100
กูมีตั้ง33S
มีตั้ง7%
มึงกด
ไม่ตีเอ้า
tab ดูก็ได้นะอาลีถ้าเกิดทุกคนกระสุนเริ่มเหลือน้อยอะกดมึงก็กดใช้ skill เลยก็ได้
กูดูไม่ได้เพื่อนกูดูมันลำบาก
แต่เพิ่ง scrim เด้อกูขออัปเกรดก่อน
เหลือกระสุนเท่าไหร่
เฮ้ย อลีอลี
อะไร
มึงมีตังค์กี่บาทอะ
กูมี24แต่ว่าทีหลังอยู่ก็ไปอัพกูไม่ได้วางระเบิด
ไม่ ไม่ไม่ไม่กูจะให้มึงซื้อป้อมปืน
ใครมีเงิน เหลือไหมขอหน่อย
ได้ฮะ
ขอเงินหน่อย
เอากี่บาทกี่บาทบอสบอสค่ากี่บาท
แปด แปดแปด
8 บาทได้หมดไปละ
เปิดปัดได้ ยอดเลย
เติมกระสุนก่อนแล้วกัน
เติมมาเลยกูต้องวางระเบิดไม่วางเดี๋ยวเราระเบิด
เออ
ไม่ใช่ว่ามันจะระเบิดเราจะระเบิด
อะไรอ่ะ เอาไอ้เหี้ยแม่งมีจุดที่มันห้ามไปยืนด้วย
อุ้ยอุ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ที่มีตัวพีจีจะขึ้นมาตรงกูหุ่นยนต์
โอ้ชิตเจ็บชิบหายเลย
จนฝั่งเราเหรอคุณ
อุ้ย
เอากูมีกันเอากูมี
ยนฝั่งกูสองคน
gunner help
ป้อมปืนกูแตกเอ้ยโลกูแตก
ไปแล้วเดี๋ยว
อาร์ตยิงหน่อย
อ่ะไอ้บอสกูปีมาตายขอโทษ
สวยอลีรอสวย
มึงจะระเบิดแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เราสองคนจะ
กระสุนหมดไอ้เหี้ย อาอลี
อะไรเพื่อนเรายังมีลบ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  เรายังมีฐาน
กา
เอาอีกหนึ่งตัว
ตายแบบเงียบมากกาตายแบบโคตรเงียบ
เรายังมีฐานที่มั่นอยู่อะไร
บอสยังมี revive อยู่ไหม
อลีเพื่อนมึง
กูไอ้กูขอโทษอ่ะ
อาร์ตเดือดซัน
โอเค thank you
พังอีกตัวหนึ่งเฮ้ยที่แอคไป
ขึ้นลุก
อาร์ตเดือดซัน
อ่ะเดี๋ยวกูไปหาจ้าเดี๋ยวไป
C C R S เอาสไป
หาจ้า
กูเอา
จ่าไหวไหม
อาจารล้ม
จ่าตายแล้ว
จ่าตายแล้วต่อฐานห้าไม่โดนยึดฐานห้าไม่โดนยึดอาร์ตชุบจ่าได้เลยจ่าไม่ฐานห้าไม่มีอะไรแล้ว
อลีกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคได้แล้วสวย
เรียบร้อย
บุกเข้ามาที่ฐาน
ว้า
ดีไม่เพื่อนฉัน
มันยิงไว้ก่อนมันตาย
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยโอเคไม่ต้องแล้วมัน
Let's go.
Let's go
เอาเป็น
อลีอลีอลีซื้อป้อมปืนเลยเว้ยเดี๋ยวกูโอนตังค์ให้
เฮ้ยกูมีแล้วกูมี45กูมี45กูเยอะมาก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รวยมากรวยมาก
คนรวยอ่ะ
งั้นผมแบ่งให้1 บาท
เก็บป้อมปืนก่อน
โทษทีอ่ะกูมี49อ่ะ
เฮ้ย เหี้ยอย่างเยอะ
กูมีเพื่อน
มีเพื่อนนะ
<laughs> กูมีเพื่อน
อะไรรวยเพื่อนนะ
มีใครจะตามีใครจะเอาตังค์เพิ่มไหมกูมี29 บาทต้องการเท่าไหร่
มึงไปทานามิเหรอไอ้เหี้ยเขาเกลียบพ่อเลย
เขาเก็บรวยเพื่อนอ่ะ
เออไอ้เหี้ยฮานามิ
<laughs> เขาเก็บเลยเพื่อน
ทีมมึงเอาวางดิ
มึงไม่ซื้อป้อมปืนเหรออเลีย
วางของ ไม่ไม่
เนี่ยไอ้เหี้ยกูได้แป๊บเดียวกูคุมห้ากูคุมห้าอยู่แล้วกันอ่ะแต่ถ้าระเบิด
เออก็มาดิป้อมปืนกูเฟี้ยวสุดละไม่มีใครตั้งป้อมปืนเหมือนกูได้
ก็ได้
เรามี
ไปเลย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 
ฐาน
skip เลย skip เลย
เรามีฐาน
อ่ะมาดูกูปั๊มตั้งป้อมปืนดิ
<chuckles>
โอ้ยเกิดมายิงกูก่อนเลยนะ
โอ้
จะสไลด์แบบกูเหรอ
อเลียอายุเคย
ไอติงแมน
กูโดนกันเรื่องจริงกูโดนขโมย กูไม่เห็นอะไรเลยกูตายแล้ว
อิงโน
กูมาเยอะหมดเลยโอ้โหไอ้บอสอย่างเยอะ
มั้งเนี่ย กูมองอะไรไม่เห็นเลยมันสโมกอยู่อ่ะกูตายยังเนี่ย
เอ้ย ป้อมปืนกูหายไปแล้ว
ตายแล้วมึงตายแล้ว
เปิดไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยสโมกเหี้ยเกลียดมึง
ไม่เราแค่คุมบันไดไว้เพื่อน <laughs> ไม่เราแค่คุมบันไดไว้เพื่อนเราแค่วางระเบิด มาแล้ว
อ๋อ กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยกูตายหรือเปล่า
โอ้มาทางหลังกู
อ้าวอลี่
ตัวอะไรกู
เอ้ย
กูไม่รู้กูแค่มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วเลย
กันเนอร์โคตรอีกว่ะ
อ๋อ
ดีดีไม่แล้วไม่โต อะไรเสีย ไอ้มัน
ใครก็ได้ใครก็ได้ยิงใส่ตัวเฮี้ยนี่ดิกูยิงไม่ตายอ่ะช่วยกูด้วย
ดีดี ไม่ ไปเพื่อนกัน
เร็ว
โอ้
อ่ะกูต้องการฮิว
กูอยู่กับอีกฝั่งนึงกูอยู่อีกฝั่งนึง
ตัวข้างล่างคือตัวเหี้ยอะไรวะ
โอ้
ไป แลกกับชีวิตของไอ้หุ่นยนต์มันนี่
ดีกูอายุระเบิด
ไม่มีคนมาช่วยเราแล้ว
เรียกกูละหนึ่งอ่ะกูตกตาย
อลี่
<laughs>
โอ้
กูหลับกูตาย กูกลับมีชีวิตแล้ว
โอ้
ตรงจ่ามาช่วยตรงจ่าก่อน
มีใครกระสุนกันหมดยัง
ยังเหลืออยู่
กูจะได้กดโง่ๆเลย จะได้ซื้อใหม่ กดเลยเลยกัน
อะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวค่อยกด
คุยยัง
อลี่
อะไร
ทำไมเราไม่แคมป์ไปตรงไปแคมป์ตรงโขดหินนะวะเราจะได้แคมป์ตรง station 2ให้ด้วย
เอามันระเบิดตัวเองได้ด้วยเหรอ
กูก็รู้มึงทำได้แต่มึงก็ไม่ใช่ว่ามึงจะเป็นที่โล่งไอ้เหี้ย
ป่ะไปกัน
ไม่มึงไอ้เหี้ยไม่ไปกูตาย เดี๋ยวพี่เล่น มานี่กันมา ถ้ามึงเดินไปอย่างเร็วเลยทำไงวะ
<laughs>
เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอมึงไม่เอากูเล่นใช่ไหมเนี่ย เราตายได้เลยตรงนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ตายหรอก
ไม่โม้นะ
เชื่อใจกูดิ
เออผมจะเชื่อใจคุณ
กูอยู่ตรงไหนได้บ้างเนี่ยไอ้เหี้ยที่มันปลอดภัย
ว่ามึงควรเดินออกมานะเออ
นั่นเลยไม่ซื้อว่าปืนแบบกูวะหรือมันซื้อไม่ได้วะ
นี่นี่คือ
ไปซื้อยังทันนะเลยตอนนี้
มันจะ มันเกิดตัวกูอีกแล้ว หมาแม่ง
กูผิดอะไรเนี่ย มันกูทุกรอบเลย
ไอ้สัสคนก็มา
อ่ะมันมาทางกูแล้วมันก็ไปฝั่งมันจะไปโซนห้ามันจะไปโซนห้ามันจะไปโซนห้าไม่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 
ไอ้เหี้ยกระสุน
เล่
อ้าวเวนกูโดนแล้วตายอีกแล้ว
เอ้า กูโดนแกร็บกู ใครจะไม่ถูกกูอ่ะ
ไม่ไอ้สี่ไม่โซนสามไม่ไอ้สี่ไม่ข้างล่าง มันกำลังจะไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่
เอ้า หมอฮิวไม่โดน
หมอ หมอโดนดึงหมอโดนดึง
กูโดนดึงกูบักเหรอ
มันบักไม่จบแล้วมันจบหมอ
อยากไปช่วยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นไหวไหมไม่ไหวกูจะกดแล้วนะ
เหี้ย
อืมตายไปเลยมึงอ่ะไม่ต้อง
เที่ยวแม่งเป็นชิป
เอาไม่ชูกูด้วยเหรอ
อ้าวก็มานั้นแล้วมันจบแล้วนี่ใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อยังเกิดได้ตกใจหมดเลย
อ้าวยังไงดี
<laughs> โยนเพื่อน
ไอ้เชี่ยป้อมปืนกูแม่งมันแบบว่าลอยข้างบน
กู ซื้อที่ซ่อมที่ดีกว่านี้ได้ป่ะไอ้เฮียกูขี้เกียจไล่ตีแบบแป้ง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 ละไอ้เฮีย
มันมีให้อัปเกรดไหมล่ะ
ไปดูกัน
ก็รอเวล 5เนี่ยถ้าเวล5กูอัพ
เออมันมีให้
ไม่มีไอ้เฮีย
สไนกูได้
กูไม่สามารถทำอะไรกับป้อมปืนกูได้แล้ว
ดีว่ะ
อยู่ข้างบน
ตีกูพร้อมแล้วว่ะ
อะไรวะ
กูซื้อป้อมปืนมาแล้วตังค์กูเหลือห้าเอาอันไหนดี
เอาแบบกูอะอันบนเลย
อันแบบมึงอันไหนไอ้เหี้ยอันบนเหรอ
กูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
อันบนเหรอ
อันบนแหละเออกูไม่รู้
เอ้า
อันล่างเนี่ยอันล่าง
กูใช้ไม่ได้
ไปซีรีส์ไปกันเถอะก่อนที่เดี๋ยวจะตาย
เออ จ้ะ
ได้เลย
เหี้ยกูเติมกระสุนป้อมไอ้เหี้ยกูไม่มีกระสุนเติมป้อมปืนไอ้เหี้ย หาย หนามย่อก็หนามบ่งมาก่อนแล้วกันนะ
Final แล้วเหรอ
เร็วจังทำไปฐานนี้ง่ายยัง
ไอ้เพราะเล่นหลายคนไงเว้ย
โอ้ตัวใหญ่เกิดที่กูเลย
อาร์ตอยู่กับ
หลังเข้าโอ้ my god บอสอยู่ตรงกู เฮล
ตัวชาร์จ
โอ้ชาร์จ
กูซื้อให้กูซื้อให้เฮ้ยโดนสโมกไอ้ซี
โอ้ยเหี้ยมันมาเยอะมาก
ไอ้ซีกูโดนโมก
อลี่มึงโดนโมกเหรอ
น้อยกูมาไงเนี่ย กูลงอยู่ข้างล่าง
ก็ ไอ้เหี้ย กูตายอาร์ตกูตายข้างล่างเลย
อ่ะ อ่ะโดนล้วง
อาร์ตหนีอาร์ตหนีอาร์ตหนี
อาลี่ไอ้นี่มึงพัง
ตีมันมึงเอา
อุ้ย มันมีตัวขุด
ไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนไอ้เหี้ยพั่ว
มา
กูตายอาลี่
หนี
ไม่ซีไม่เพื่อนฉัน ไม่กูโดนสโมกกูโดนสโมก
ไปอาลี่
กูอยู่ไหน กูอยู่ไหน
กูโดนคอ
กูอยู่ในหมอก
กูโดนคอบู
โอ้โหวัด
ไม่นะบอส
ไอ้ยกูตาย
มันเหลืออาร์คนเดียวแล้วมันจบแล้ว เฮ้ยไม่ดีกว่าลืมไปมีคนซื้อชูไปอยู่
จบเว้ยว่ากูมีรีไวฟ์
ตายกูกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้าน ไม่ไม่
อาลี่อาลี่กูตามตายตาม
เขาอยู่หมายเลยกี่ไม่นึกว่า
โคตรอนาถอะไอ้เหี้ย
ไอ้บอกว่าเกมใคร
กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
เฮ้ย
บอกว่าด่านนี้มันง่ายนะใครบอกว่าด่านนี้มันง่าย
เอ้ยง่ายมากง่ายมาก
มันต้องใช้อะไรยิงหุ่นยนต์วะต้องใช้สไนอันนั้นเหรอ
ใช่
ต้องใช้ snipe ต้องใช้ snipe ยิง
สไนของกูยังยิงไม่เข้าเลยกูยังไม่ได้อัพเลยกูเวล 4
ไอ้ตัวขุดหลุมไอ้เหี้ยมันอยู่กับกู
อ่ะเดี๋ยวมึงมากับกูด้วยเหรอไอ้ที่
กูก็ตามกูเห็นมึงกดมากูก็เลยกดตาม
ตายกูตายพร้อมกัน กูตายตรงไหนยังไม่รู้เลยตายตรงไว้ตรงมอนเลยนี่
เราอารักมันอยู่กับกูอารักมันอยู่กับกูไอ้เหี้ยพ่อเป็นไมเนอร์ไอ้สัตว์เล่นไมค์ครับแต่เด็กอะพ่อตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเย็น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 โอ้เป็นนะตัวนี้
กูตาย
เล็งกูเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยลื่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวขุดหลุมมา
ครอบครัวเลยวะ
ยิงโตโร่ให้อยู่
อาตายเหรอ
ไปไหนแล้วอ่ะไอ้ตัวขุดหลุมหายไปไหนแล้ว
ไอ้ตัวหลุมมันตอนนี้มันอยู่มันอยู่ห้าพันห้า
มันมาเปล่าวะ โอ้
ซีซีมึง
ไอ้เหี้ยกันเนอร์เกลียดมึง
น้องหลุมเลย 300 หลุม300
ซีซี ซีซีถ้าเกิดมันยิงมามึงเก็บเลยเว้ยมึงเก็บมึงได้ของฟรีเว้ย
หลุมเลยหลุมเลยให้
ตายหมดแล้วเหรอ
damage น้อยมาก
มันมีกี่ตัวเนี่ยมีคนมันมีตัวนู้นสี่ตัวยืนซ้อนกันเนี่ย
อี
เหลือบอสบอสคือ
ออกไปแล้ว
โอ้ชิต
สนาม บอสเลโลบอสเลโลโลแล้วโลแล้วแล้วแตกแตกแตกอีกนิดนึงนิดนึงช็อตเดียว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 เลย สวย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 
ซีซี ซีไม่
ไปชุบอาร์ตไปชุบอาร์ตไปชุบอาร์ตเลย
สีระเบิด
แป๊บนึง
สีระเบิด
ระเบิดเลย
กูกีตามหลอกหลอดมึงบอส
สีระเบิด
กูเจอแอนดี้ก่อนกูชุบแอนดี้ก่อนแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
วิ่งหาวิ่งหา
มาแล้วนะกูมาแล้วฝากที่เหลือด้วย
อาร์ตไอ้เจ๊แพงหาจ้าเจ๊แพงหาจ้าแต่ที่เหลือแต่แม่
โอเคไม่ได้จ่าย
รอครูรอครู
อะไรอะไรอะไรวิ่งมาชุบกูได้ปะกูฮิวให้มึงได้เว้ย
ได้ ได้เออ
อาลี
เกิดอะไรขึ้นเสียงอะไรวะเนี่ย
ได้กูอะไรอยู่
โหมตัวมันซ้อนเยอะจังอ่ะ
ไอ้สัตว์มีป้อมปืนกี่ตัวเนี่ย
ตัวมันซ้อนเยอะชิบหายเลย
เนี่ย เนี่ย
มันมาแล้วว่ะบอส
พี่จ๋าถ้าเกิดจ๋าอัปเกรดเป็นปืน
ขึ้นข้างบนละ
sniper ที่แบบว่ามันชาร์จยิงอะจ๋าอิ่มเลยด้วยได้ achievement ยิง5ตัวนั่นน่ะ
โอเคสุดยอดเลย สุดยอดเลย
จ่ากูยิง RPG ยัดเลยไอ้เหี้ย
สุดยอดเลย ไอ้เหี้ยรู้จักไล่สัตว์ปลาคายไอ้เหี้ย เมืองลิเวอร์เตดอะรู้จักป่ะ
ลิเวอร์แตดไอ้เหี้ย
ยิงดิยิงยิงเออ
กูยิงปืนอยู่กูยิงป้อมปืนอยู่
ไหวไหม
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ไอ้เหี้ย
ไอตัวใหญ่ใกล้ไอตัวใหญ่ใกล้ตายแล้วเอากูไม่รอดว่ะโอ้ย
มึงรู้จัก
มัน200แล้ว ไม่รอดแล้วมั้ง
โอ้กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหลือคนเหลือคนเหลือคน
ไอ้ป้อมปืนกูยิงฟรีไอ้เหี้ยโล่กูยิงฟรี
บอสได้บอสได้บอสได้
เหรอ
เฮ้ยมัน
ไปละบอส
มันตายแล้ว
เย้
ไอ้บอสตายพอดี
ไอ้โก้
วะ
เร็ว15เลยว่ะเร็ว15